สรุปข่าวสโมสร chelsea ประจำวันที่ เก้า เมษายน เรามาดูข่าว chelsea ในช่วงเย็นวันนี้ เรามาเริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้ กลับพรีเมียร์ลีก อาร์เซน่อลสนยืมตัวอาซาซีซั่นหน้านะ โดยทางฟุตแมคคาโต้สื่อของฝรั่งเศสระบุเลยว่าอาร์เซน่อลเล็งที่ดึงตัวเอเดนอาซามาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์หน้าด้วยสัญญายืมตัว โดยสอดคล้องกับที่ทางมาดริดจะปล่อยยืมเขาก่อนเช่นเดียวกันนะ ซึ่งอาร์เซน่อลให้ความสนใจที่จะยืมเอเดนอาซาปีกชาวเบลเยียมของเรอัล มาดริดมาร่วมทัพในฤดูกาลหน้า ทำการรายงานจากทางฟุตแมคคาโต้สื่อวงการกีฬาของประเทศฝรั่งเศส โดยนับตั้งแต่ที่ย้ายจากทาง chelsea ไปอยู่กับทางมาดริดด้วยค่าตัวในเบื้องต้น หนึ่งร้อย ล้านยูโร หรือประมาณ สามพันหกร้อย ล้านบาท เมื่อปี สองพันสิบเก้า อาซาเองก็ไม่สามารถโชว์ฟอร์มเก่งเหมือนสมัยเล่นอยู่ที่อังกฤษได้เลยนะ แถมเขายังมีปัญหาเรื่องการบาดเจ็บหลายครั้งกันอีก จึงทำให้ไม่ลงเล่นกับทีมมากมายสักเท่าไหร่นัก กระทั่งล่าสุดทางฟุตแมคคาโต้นะผมก็บอกว่าอาร์เซน่อลสนใจที่จะขอยืมตัวดาวเตะทีมชาติเบลเยียมรายนี้มาใช้หนึ่งฤดูกาลเต็มในซีซั่นหน้า ซึ่งก็สอดคล้องกับความต้องการของมาดริดที่อยากจะปล่อยเขาไปให้เล่นกับทีมอื่นด้วยสัญญาเช่า พร้อมกับเล็งที่จะขายเขาในช่วงตลาดปีหน้า ซึ่งตอนที่เขาเหลือสัญญากับทีมอีกเพียงแค่หนึ่งปีเท่านั้น แต่ไรก็ตามสื่อเจ้าดังกล่าวได้เสริมเพิ่มเติมมาว่าอาซายังไม่อยากจะย้ายออกจากทางมาดริดในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยเขาเชื่อมาว่ายังสามารถแย่งตำแหน่งตัวจริงในทัพมาดริดในฤดูกาลหน้าได้ รวมถึงพร้อมที่จะอยู่กับทีมไปจนครบสัญญาในปี สองพันยี่สิบสี่ กันอีกด้วยนะ จอร์จินโญ่ส่อเขาชิ่งสิงหาความท้าทายกับทางจูเว่ โดยทางจอร์จินโญ่มือสังหารจุดโทษ chelsea อาจจะไม่ได้ใช้ท่าไม้ตายณจุด สิบสอง หลาอีกครั้งในฤดูกาลหน้า เพราะถูกเชียวไล่เชียวคือเช้าเย็นนะฮะจากทางจูเวนตุสหวังกระชากร่วมงานในความสำคัญระดับของมันต้องมีเลยนะ โดยการรายงานจากทางตุโต้สปอร์ตบอกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่อาริอันสเตเดียมช่วงซัมเมอร์ เพราะผู้บริหารเตรียมอัดฉีดขุมกำลังตามใบสั่งเฮดโค้ชมาซิมิเรโนอาเรกีเพื่อเป้าหมายล่าสกูเดโตและก็ยอดมงกุฎแชมป์แชมเปี้ยนลีกที่ห่างหายไปเกือบสามทศวรรษเลยนะ โดยหนึ่งในฟันเฟืองสำคัญที่อาเรกีระบุว่าต้องเอามาให้ได้คือมิดฟิลด์วัยสามสิบปีจากทางแซมฟอร์ดบริดจ์ในครั้งนี้ สำหรับความเป็นไปได้นั้นถือว่ามีเช่นเดียวกันนะฮะ เพราะสถานการณ์ปัจจุบันสิงห์บลูยังไม่เสร็จน้ำเรื่องเจ้าของทีมคนใหม่ส่งผลให้ยังถูกทางรัฐบาลอังกฤษแซงชั่นอยู่จนไม่สามารถต่อสัญญาให้กับผู้เล่นคนใดๆได้เลย และข้อผูกมัดของจอร์จินโญ่นั้นกำลังจะหมดสิ้นในช่วงเดือนมิถุนายนปีหน้านะครับ ที่ผ่านมามีความพยายามเรียกร้องจากทางเอเจนต์ให้ chelsea นั้นจับขยายข้อผูกมัดอยู่เนืองๆ เพราะเห็นว่าคุณภาพซึ่งมอบใหม่สวนทางค่าตอบแทนอันน้อยนิด แต่เมื่อสถานการณ์สโมสรคงจะเป็นสภาวะสุญญากาศ จึงเชื่อได้ว่ากองกลางดีกรีทีมชาติอิตาลีคงขอตัดช่องน้อยแต่พอตัว ลาออกจากทางสิงห์บลูเข้าคอกม้าลายด้วยเสนอราคา ยี่สิบห้า ล้านยูโรเท่านั้น ซึ่งจอร์จินโญ่เองก็จะเป็นหนึ่งในสามขาเข้าเด่นๆที่ทีมเล็งไว้ร่วมกับทางเพลย์เมเกอร์นิโคโรซานิโอเร่ของทางโรม่าและก็กองหน้าจานโคมาปราปาโตชีจากทางซัสซูโอโรนั่นเองครับ ทูเคิลเชื่อมั่นในตัวของลูกากูพร้อมอัปเดตอนาคตกองเต้และก็จอร์จินโญ่ในครั้งนี้ โดยการที่โทมัสทูเคิลเน้นย้ำมาว่าโชคชะตาในวงการฟุตบอลสามารถเปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็วพร้อมสนับสนุนให้โรเมลูลูกากูกลับมาทำผลงานเหมือนช่วงต้นฤดูกาลกันอีกครั้ง โดยสิงห์บลูนั้นต้องบุกเยือนฝ่ายฝั่งตอนใต้และก็พบกับทางเซาท์แฮมป์ตันในการแข่งขันในค่ำคืนวันนี้เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเราต้องพยายามกลับมาเอาชนะให้ได้อีกครั้งหลังล่าสุดปราชัยในบ้านกับทางเบรนท์ฟอร์ดและก็เรอัล มาดริดซึ่งทูเคิลได้อธิบายมาว่าเขายังคงสนับสนุนลูกากูที่ย้ายจากทางอินเตอร์มิลานมาค้าแข้งให้กับสโมสรเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแม้หัวหอกชาวเบลเยียมจะยังไม่สามารถโชว์ฟอร์มเก่งเหมือนตอนค้าแข้งให้กับทางงูใหญ่ในเซเรียอาแต่ทูเคิลกล่าวว่ายังมีอีกหลายอย่างที่เรานั้นจะได้เห็นจากศูนย์หน้าตัวนี้และเชื่อมั่นได้เลยว่าเรื่องราวของลูกากูยังคงดำเนินการอยู่ณเวลานี้ เราต้องการโรเมลูลูกากูเราซื้อเขามาเพราะเราเชื่อมั่นในตัวเขาซึ่งตอนนี้มันก็ยังเป็นแบบนั้นอยู่ ช่วงที่ผ่านมามันได้ผลตามแนวทางที่คุณทุกคนต้องการหรือเปล่านะซึ่งแน่นอนว่าไม่ครับมันไม่เกี่ยวกับทางโรเมลูเลยหลังจากความพ่ายแพ้สองนัดเขาไม่ได้ลงตัวจริงในสองนัดหลังซ้ำด้วยซ้ำไป เราลงเล่นบอลถ้วยไปจนถึงจุดจบเราลงเล่น เอฟ เอ คัพรอบรองชนะเลิศเราลงเล่นคาราบาวคัพรอบชิงชนะเลิศและลงเล่นคลับเวิลด์คัพรอบชิงชนะเลิศนอกจากนี้เรายังแข่งขันเพื่อตำแหน่งท็อปทรีของลีกที่ยากที่สุดในครั้งนี้เกมกับทางเรอัล มาดริดเราเจอผลการแข่งขันที่ยากลำบากแต่เรานั้นจะไปโทษนักเตะคนเดียวก็ไม่ได้หรอกนะ เรายังคงทำงานกันเพื่อให้มันดีขึ้นเรามีเหตุผลที่ทุ่มจ่ายเงินก้อนนี้และเขาก็มีเหตุผลที่ย้ายมาที่นี่และก็เติมเต็มเรื่องราวของเขากับทาง chelsea เรื่องนี้ยังคงดำเนินการอยู่ณเวลานี้ โดยกีฬาฟุตบอลเนี่ยสิ่งต่างๆสามารถเปลี่ยนแปลงได้ในชั่วพริบตาและมันก็มีโอกาสยกระดับให้สูงขึ้นมากๆเลยนะสำหรับกองหน้าพวกเขานั้นสามารถขีดเขียนเรื่องราวได้อย่างรวดเร็วและแตกต่างจากเดิมขณะเดียวกันทูเคิลก็หวังว่าสโมสรจะสามารถเร่งการเจรจาสัญญาฉบับใหม่นักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อหลีกเลี่ยงการรบกวนผู้เล่นในการแข่งขันในช่วงซีซั่นหน้าซึ่งบอสมักเจอกับคำถามเรื่องอนาคตของกองหลังรายนี้ในงานแถลงข่าวของฤดูกาลนี้โดยทางอันโตนิโอ เบรดิเกอร์ อันเดรส คิเตนเซน และก็เซซ่า อาสริกัวตากำลังจะหมดสัญญาเมื่อการแข่งขันซีซั่นนี้จบลง โดยใน press conference วันศุกร์กุนซือชาวเยอรมันถูกถามเกี่ยวกับอนาคตของสองนักเตะโดยหนนี้เป็นเอ็นโกโลกองเต้และก็จอร์จินโญ่ที่ดีลจะจบลงในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสาม โดยการนี้ไม่มีใครต้องการสิ่งนั้นกับนักเตะหรอกนะโดยเฉพาะในยุคปัจจุบันกับผู้เล่นคนสำคัญที่มีชื่อเสียงฐานะโค้ชอย่างผมมันสำคัญมากที่เรานั้นจะแก้ไขเรื่องนี้ในซัมเมอร์นี้เพื่อความชัดเจนว่าการเดินทางมันจะอยู่ตรงไหนทูเคิลก็ได้ตอบมาว่าเราจะต้องมาคุยกันเรื่องเดิมเหมือนโทนี่กับทางอันเดรสเราต้องคุยกันตลอดในหน้าหนาวนี้และก็เดือนมกราคมมันคงจะเป็นเรื่องที่พิเศษในการหลีกเลี่ยงสิ่งนี้แต่ในตอนนี้การรับมือกับสิ่งต่างๆมากมายถือเป็นงานยากนะแต่ก็ใช่เลยครับสิ่งนี้ควรจะเป็นเป้าหมายสำหรับพวกเราทุกคนในครั้งนี้ เก้าอี้เริ่มร้อนแล้วนะแลมพาร์ดไม่กังวลอนาคตคุมเอฟเวอร์ตัน โดยนายใหญ่ทอฟฟี่สีน้ำเงินไม่กังวลเรื่องการคุมอนาคตคุมทีมนะฮะหลังตอนนี้เริ่มตกอยู่ภายใต้ความกดดันอย่างหนักซึ่งงานนี้ผู้จัดการแฟรงค์แลมพาร์ดกุนซือเอฟเวอร์ตันเผยแล้วเขาไม่มีปัญหากับแรงกดดันที่ถาโถมเข้ามาหลังอนาคตในการคุมทีมของเขาเริ่มสั่นคลอนแล้ว ซึ่งโค้ชชาวอังกฤษเข้ามาคุมทอฟฟี่สีน้ำเงินแทนราฟาเอลเบนิเตสเมื่อช่วงปลายเดือนมกราคมแต่เขากลับพาทีมทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวังหลังแพ้ไปแล้วถึงแปดเกมจากทั้งหมดสิบสองเกมในทุกรายการผมรู้กฎดีนะผมเคยคุมทีมช่วงเวลาสั้นๆกับ chelsea เป็นเวลาสิบแปดเดือนซึ่งผมอาจจะถูกปลดในสองเกมในครั้งนี้ก็เป็นได้ บางทีนี่อาจจะเป็นอาการของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกมันคือความกดดันผมโอเคคุณเซ็นสัญญาเข้ามาเพื่อสิ่งสิ่งนั้นผมไม่ได้มีปัญหากับการคาดเดาเราคือสโมสรใหญ่แฟนบอลต้องการคนเรื่องนั้นผมจะไม่ยอมเสียเวลาผมจะทำแค่งานของผมเท่านั้น เอฟรามองลูกากูคิดผิดทิ้งอินเตอร์มิลานกับทางสิงห์บลู โดยปาทริกเอฟราอดีตกองหลังของแมนยูชี้ชัดมาว่าโรเมลูลูกากูตัดสินใจผิดที่เลือกย้ายออกจากทางอินเตอร์มิลานกลับมาค้าแข้งกับทาง chelsea ในฤดูกาลนี้ ซึ่งดาวยิงทีมชาติเบลเยียมทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับทีมงูใหญ่ช่วยทีมคว้าแชมป์กันโชเซเรียอาอิตาลีมาครองเมื่อฤดูกาลที่แล้วก่อนตัดสินใจย้ายกลับลังแซมฟอร์ดบริดจ์ด้วยค่าตัวอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์โดยช่วงออกสตาร์ทซีซั่นนั้นดูเป็นไปด้วยดีๆนะฮะแต่หลังจากนั้นก็แผ่วลงไปจนโดนวิจารณ์อย่างหนักเรื่องฟอร์มการเล่นแถมยังมีช่วงที่เจ้าตัวบอกว่าคิดถึงอินเตอร์มิลานสโมสรเก่าสร้างความไม่พอใจให้กับแฟนบอลอย่างมากถึงขนาดที่โทมัสทูเคิลต้องเรียกคุยเป็นการส่วนตัว โดยมุมมองของเอฟล่าเนี่ยมองว่าลูกากูนั้นทำได้ดีในช่วงต้นแต่โชคร้ายได้รับอาการบาดเจ็บพร้อมชี้ว่านักเตะน่าจะอยู่เล่นในอิตาลีต่อไปมากกว่าหลังจากฤดูกาลอันยอดเยี่ยมที่ผ่านมาของเขา โดยคนที่วิจารณ์เขานั้นคงมีความจำสั้นไปหน่อย เพราะตอนที่เขามาที่ลอนดอน เขาทำประตูและก็ทำได้ดี จากนั้นก็พบกับการบาดเจ็บ และบอกเขาว่าเขาคิดถึงอินเตอร์มิลาน ท้ายที่สุดแล้วก็สร้างเรื่องยุ่งๆให้กับแฟนบอล เขาต้องการกลับไปที่ chelsea ในทุกวิถีทาง เขาควรจะอยู่ที่อินเตอร์มิลานหลังจากผ่านฤดูกาลระดับสูงนั้นไป เขาตัดสินใจแล้ว และสำหรับผมแล้วมันก็เป็นการตัดสินใจที่ผิดในครั้งนี้ และข่าวสโมสร chelsea ในช่วงเย็นก็จบเพียงเท่านี้ ก็ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านติดตามกันต่อไปครับ ศึกเย็นนี้